เมื่อวาน Android แต่วันนี้ iPhone ไม่ต้องจ่ายเต็มรับเครื่องไปใช้เลย นี่เงินดาวน์แต่ว่า iPhone อ่ะที่หลัง iPad ก่อนราคาโปรโมชั่น 5,450 บาท iPad Gen 10 เริ่มเลยเงินดาวน์สเปคเริ่มต้น iPhone X 2002 iPhone XS 2006 iPhone XR 2006 iPhone XS Max 3,000 iPhone 11 3,400 11 Pro 3,600 11 Pro Max 4,400 iPhone 12 mini 3,000 iPhone 12 3,960 12 Pro 5,200 12 Pro Max 5,800 13 mini 4,360 13 5,400 13 Pro 6,360 iPhone 13 Pro Max 7,560 iPhone 14 5,400 14 Plus 7,400 14 Pro 8,360 14 Pro Max 9,960 iPhone 15 7,960 15 Plus 7,960 15 Pro 9,800 15 Pro Max 12,760 iPhone 16 ก็มา 16 9,000 บาท 16 Plus 11,000 16 Pro 11,960 16 Pro Max 15,400 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือนได้หมดทำสัญญาวันไหนอะรับไปเลยวันนั้น ออนไลน์ก็ทำได้นะทำสัญญาเสร็จปุ๊บ ส่งเครื่องให้เลย แล้วที่สำคัญบอกข่าวดี Android กำลังจะผ่อนได้ ชอบไหมชอบเข้ามาจัดกดใจกดติดตามไป